สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแปลสัมภาษณ์ของชิงกิส อัลลาซอฟนะครับที่เน็กเอ็ดกินถาม ก็เน็กเอ็ดกินไปสัมภาษณ์หลังจบศึก ONE Fight Night 30 ที่เขาไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับเพื่อนรักของเขาอย่างโรมันเคเคียครับ โดยเริ่มมานี่ก็ถามว่าทุกคนนี่คือชิงกิส อัลลาซอฟเพื่อนของคุณโรมันเคเคียเพิ่งชนะ ประทับใจกับเขายังไงบ้าง ชิงกิสก็ตอบนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่ดีพวกเราชนะโรมันเตรียมตัวดีสำหรับไฟต์นี้ เราอยู่ด้วยกันกับโค้ชของผมโค้ชระดับตำนาน เขาสร้างประวัติให้โรมัน และเขาสร้างประวัติให้ผม เขาสร้างผม ผมเคารพทีมของผม ใครก็ตามที่ support โรมัน มันเป็นวันที่ดี พวกเราชนะวันนี้ นี่ก็ถามต่อนะครับว่าคุณกับซูเปอร์บอนอยู่ที่นี่เมื่อคืนนี้ พวกคุณเดินผ่านกัน หรือเห็นเขาบ้างหรือเปล่า ชิงกิสตอบ ไม่ ผมไม่เห็นเขาเมื่อวานนี้ แต่ถ้าผมเห็นเขา ผมจะไปหาเขาและถามหนึ่งคำถาม เขาต้องการอะไร เขาแบบบนถนน MMA หรืออะไรก็ตาม ผมบอกมวยไทยคิกบ็อกซิ่งไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้ผมพูดไปก่อนหน้านั้นละ ว่าผมไม่มีแรงจูงใจ ผมไม่มีเป้าหมาย ชีวิตของผมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปในชีวิต ผมโฟกัสกับอย่างอื่น นี่ก็ถามต่อนะครับว่า แล้วถ้าโนอิลิล่ะ คุณอาจจะกลับมาไหม ชิงกิสก็ตอบ ใช่ อาจจะ ผมชอบโนอิลิ แต่ผมคิดว่าซูเปอร์บอนจะวางแผนอย่างฉลาด และผมคิดว่าซูเปอร์บอนดีกว่า เพราะว่านี่คือกีฬาของเขา นี่ก็พูดต่อนะครับว่า ผมเห็นเขาเมื่อวานนี้ เขาบอกยังอยากสู้กับคุณ เขาบอกคุณยังวิ่งหนีจากเขา ชิงกิสก็ตอบ คุณรู้ ผมไม่ชอบเขา เขาชอบพูดเยอะ แต่ผมจะบอกว่าผมน็อกเขาในยกที่สองสำหรับผมมันเป็นไฟท์ที่ง่ายมาก ผมสู้กับนักชกที่ยากกว่านี้อย่างกิกอเลียน ก่อนหน้านี้ก็สิทธิชัย มีพลังเยอะในคิกบ็อกซิ่งสำหรับซูเปอร์บอนผมไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเขาอยากจะสู้ส่ง location มาเลย ผมพูดก่อนหน้านี้กับอีกคนละส่ง location มาเลย ตอนนี้ผมตัวใหญ่มาก ผมมีปัญหา และตอนนี้ผม up น้ำหนักขึ้นมา ปัญหาเดียวของผมคือร่างกาย อาจจะสัก 10 กิโลได้ นี่ก็พูดอาจจะรุ่นไลท์เวท ชิงกิสตอบ เราพูดถึงไลท์เวท วันนี้ก็ทำได้ดี เขาเป็นคนดี คู่ต่อสู้ก็ด้วย สไตล์ดี สู้ได้ดี ผมเห็นนักสู้ที่ดี อันนี้ชิงกิสก็น่าจะหมายถึงคู่ระหว่างลีเกียนเออร์เซลกับอเล็กซิสนิโคลัสนะครับ จากนั้นนี่ก็ขอบคุณมากชิงกิส ชิงกิสก็ตอบ ขอบคุณทุกๆคน ขอให้ทุกอย่างดีที่สุด จบสัมภาษณ์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลสัมภาษณ์ของชิงกิส อัลลาซอฟ โดยส่วนตัวผมเองก็อยากเห็นชิงกิสกลับมาสู้อีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจอกับซูเปอร์บอนภาคที่ 2 หรือจะ up รุ่นไปเจอลีเกียนในรุ่นไลท์เวทเลย ชิงแชมป์กันไปเลย อันนี้ก็น่าดูครับ ส่วนใครอยากฟังสัมภาษณ์ต้นฉบับก็ไปฟังได้ที่ช่องของนิกเอ็ดกินเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ